ยินดีต้อนรับกลับมาที่ AutoReviewHub ช่องที่เรานำรีวิวที่ละเอียด และน่าตื่นเต้นที่สุดของรถยนต์รุ่นใหม่ จากทั่วโลกมาให้คุณได้รับชมก่อนเริ่มต้นอย่าลืมกดติดตาม เพื่ออัปเดตการรีวิวครั้งต่อไปวันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Toyota Hilux Nova กระบะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะอันแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัย และความใช้งานได้จริงในทุกวัน Toyota Hilux Nova สองพันยี่สิบหก ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานความสำเร็จของตระกูล Hilux แต่ครั้งนี้มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัย และเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรด เพื่อความสปอร์ตและความทนทานภายนอกได้รับการปรับโฉมใหม่หมด ด้วยเส้นสายที่คมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ และตัวถังที่ดูแข็งแรงบืนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ขณะเดียวกันดีไซน์ที่เน้นอากาศพลศาสตร์ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง และลดเสียงลมรบกวน ใต้ฝากระโปรง Hilux Nova สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ที่ให้แรงม้าและแรงบิดมหาศาลเหมาะทั้งงานหนัก และการเดินทางไกลในขณะเดียวกันยังประหยัดเชื้อเพลิงนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกแบบไฮบริดที่ผสานกำลังจากไฟฟ้า และเครื่องยนต์สันดาปเพื่อลดการปล่อยมลพิษ โดยไม่ลดสมรรถนะระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ ถูกออกแบบมาเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็วทั้งในเมืองและนอกถนน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ล้ำยุคเบาะหนังคุณภาพสูงพื้นที่กว้างขวาง และระบบปรับอากาศอัจฉริยะช่วยให้ทุกการเดินทางผ่อนคลายหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัล ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ระบบเสียง พรีเมียมช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายทำให้การเดินทางสนุกและสะดวกมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Hilux Nova สองพันยี่สิบหก ก้าวล้ำไปอีกขั้น ด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง และแชสซีที่เสริมความทนทานเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในแง่ของการใช้งานจริง Hilux Nova มาพร้อมกระบะท้ายที่ทนทานเหมาะทั้งงานบรรทุก และกิจกรรมกลางแจ้งมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งช่องจ่ายไฟ และวัสดุกันน้ำที่เคลือบผิวกระบะ ความสามารถในการลากจูงก็ยอดเยี่ยมด้วยแชสซีที่แข็งแรงและเครื่องยนต์ทรงพลัง บนท้องถนน HiluxNova สองพันยี่สิบหก ผสมผสาน ระหว่างความคล่องตัวและความแข็งแกร่ง ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนเพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ ใช้ความเร็วสูง ขณะเดียวกันสมรรถนะออฟโรดก็โดดเด่น ด้วยโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อระบบควบคุมความเร็วลงทางชัน และ Diff Lock ทำให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง Toyota Hilux Nova สองพันยี่สิบหก จึงเป็นกระบะที่ลงตัวทั้งความสปอร์ตการใช้งานจริง และเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่ใช้งานได้ครบทุกด้าน ทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัย จบการรีวิว Toyota Hilux Nova สองพันยี่สิบหก ขอบคุณที่รับชม AutoReviewHub อย่าลืมกดติดตาม และรอชมรีวิวใหม่ๆ ของรถยนต์และกระบะรุ่นล่าสุด เราจะกลับมาอีกครั้งในคลิปถัดไป